เรื่องเล่าจากอาโป
ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ ผีข้างเจดีย์ สมัยก่อนตอนผู้เล่ายังเด็กเมืองไทยยังไม่เจริญเท่าปัจจุบัน แม้แต่ตัวเมือง ส่วนที่เป็นย่านชานเมือง ตกค่ำเมื่อไหร่จะใช้ตะเกียงส่องสว่างแทบทุกครัวเรือน เพราะการไฟฟ้านครหลวง ยังเดินสายไปไม่ทั่วถึง ความบันเทิงเดียวที่มีในเวลานั้นได้แก่ วิทยุชนิดใส่ถ่านไฟฉาย8ก้อน แต่เปิดฟังเพลินๆไปได้ไม่นานถ่านก็หมด จะซื้อมาใส่เรื่อยๆ ถ่านไฟฉายก็แพง ตกลงเหลือเพียงความบันเทิงดั้งเดิม ที่มีให้เพลิดเพลินตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวด นั่นคือ จับกลุ่มนั่งล้อมวงพูดคุยกันในเรื่องแปลกประหลาด หัวข้อส่วนใหญ่ที่งัดขึ้นมาพูดคุย หนีไม่พ้นเรื่องผีสางนางไม้ ผู้ใหญ่แต่ละท่านที่นำเรื่องผีมาเล่าสู่กันฟัง เป็นเลิศทางวาทศิลป์ บรรยายทุกรายละเอียดได้น่าขนลุก เด็กๆฟังแล้วเก็บไปนอนฝันร้าย แต่เล่าเมื่อไหร่ก็อยากฟังทุกทีไป สมัยผู้เล่า คนรวยอยู่ตึกก่ออิฐถือปูน คนไม่รวยอยู่บ้านปลูกสร้างด้วยไม้ พวกเด็กๆรุ่นผู้เล่า ชอบนั่งฟังเรื่องผีก็จริง แต่ต้องนั่งอยู่บนพื้นกระดานแผ่นเดียว ใครนั่งค่อมร่องกระดาน ผู้ใหญ่ท่านว่า ผีมันจะเอามือลอดช่องกระดานมาล้วงก้นเด็ก เดชะบุญ ไม้กระดานพื้นบ้านสมัยนั้นยาวใหญ่ มีความกว้างพอให้เด็กนั่งได้เต็มก้น สามารถนั่งฟังเรื่องผีได้ถึงไหนถึงกัน ไม่ต้องกลัวโดนผีล้วงก้น ผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง คนแถวบ้านเรียกท่านว่าพ่อปู่ มีประสบการณ์เกี่ยวกับผีผีสางๆมากมายหลายสิบเรื่อง พ่อปู่ท่านนี้ใช่แต่เป็นเลิศทางวาทศิลป์เล่าเรื่องผีได้น่ากลัวอย่างเดียว สังขารร่างกายของพ่อปู่เองก็น่ากลัวไม่ใช่เล่น ท่านเป็นคนร่างผอมสูง หน้ายาวแก้มตอบในตาลึกโหล พอตกค่ำ จุดตะเกียงให้เด็กๆนั่งล้อมวงฟังเรื่องผี เวลาแสงตะเกียงอันหลุกรูสาดกระทบใบหน้าพ่อปู่ จะเกิดเป็นเหลือบเงาอย่างลี้ลับ ดูไปดูมาเหมือนมีผีตัวจริงมานั่งเล่าเรื่องผี จากบรรทัดนี้เป็นเรื่องผีที่พ่อปู่เล่าเอง สำนวนการเล่าถอดแบบจากตัวพ่อปู่ สมัยโน้นตอนข้าเป็นเด็กวัด สงครามโลกครั้งที่สองยังไม่เกิดขึ้นก็จริง แต่ครั้งที่หนึ่งเกิดไปแล้ว ป่าช้าของวัดที่ข้าเคยพักอาศัยอยู่กับหลวงตา เป็นที่เก็บศพทหาร สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งจำนวนเป็นร้อยๆศพ ผีที่ป่าช้าดุชะมัดญาติ ชาวบ้านใกล้วัดเจอดีโดนหลอกกันหลายหน จนเป็นโรคกลัวผีขึ้นสมอง ตกค่ำเมื่อไร ต่อให้เอาช้างมาฉุดก็ไม่ยอมเดินผ่านป่าช้าเป็นอันขาด แต่น่าอัศจรรย์ที่ผีไม่เคยวอแวกับพระสงฆ์องค์เณร จะเป็นด้วยเหตุผลอันใดของมันก็เหลือวิสัยที่ใครจะรู้ ส่วนข้าสงสัยจะเป็นผลงานของท่านเจ้าอาวาส เพราะท่านเป็นพระเก่งพระขลัง ท่านคงกำชับพวกผีในป่าช้าไม่ให้อาละวาดในวัด หากไม่เชื่อฟังจะเจอมาตรการจับใส่หม้อถ่วงน้ำ นี่คือการคาดเดา จริงเท็จเช่นไรต้องไปถามท่านสมภารเอาเอง การไม่เคยโดนผีหลอกเด็กวัดจึงไม่กลัวผี แถมตำหนิชาวบ้านข้างวัดว่าขี้คลาดไม่เข้าเรื่อง เห็นสัปเหร่อเอาศพไปเผา เวลาศพโดนความร้อนแผดเผาจนเส้นเอ็นหดตัว มีอาการยกแขนยกขา หรือกระดกตัวลุกขึ้นนั่งได้เอง ก็คิดว่าผีเฮี้ยนสำแดงเดช แล้วจดจำภาพหน้าเสียวสยองติดหูติดตา ถึงตอนเดินผ่านวัดมืดๆค่ำๆเห็นกิ่งไม้ไหวเอ็นด้วยแรงลม เลยเข้าใจว่าผีกำลังอาละวาด ตกใจร้องเอะอะโกยแนบไปขอให้คนช่วย ป้าก็ร้องบอกเขาไปว่าผีหลอกช่วยด้วยจ้า เลวไหลชัดๆเมื่อไม่มีเด็กวัดคนไหนกลัวผี ประจวบกับท่านสมภารริเริ่มนำไก่มาเลี้ยง เป็นไก่พันไข่ตัวอ้วนพี เจตนาของท่านก็เพื่อให้เด็กวัดมีไข่เจียวไข่ดาวกินเป็นกับข้าวมื้อเย็น ไม่ใช่มีแต่เศษแกงจืดแกงเผ็ดที่เหลืออยู่ หารู้ไหมว่า มันเป็นลาภปากของพวกข้าทีเดียว เพราะไก่วัดกับเด็กวัดเป็นของคู่กัน ไอ้การ เด็กวัดรุ่นอาวุโส รู้หลักนักปราชญ์ มันรู้ว่าเศษข้าวก้นบาตรที่เป็นข้าวสวยไม่อร่อยถูกปากไก่วัด เท่าที่ยอมจิกกินก็กินกันตายเท่านั้นเอง แต่ถ้าเป็นข้าวเปลือกแล้วก็ มันจะก้มลงจิกจนลืมเงยหัว ตอนนั้นหมู่บ้านข้างวัดส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรทำไร่ไถนา มีข้าวเปลือกเก็บไว้ในยุ้งฉาง ย่องไปโกยใส่ถุงสักถุงเดียวก็เหลือเฟือ ในอันที่จะใช้เป็นเหยื่อล่อไก่ให้ตกหลุมพราง ข้ากับศิษย์วัดกวนเดียวกันเห็นดีด้วย รอจนไอ้การขโมยข้าวเปลือกสำเร็จ แผนเล่นงานไก่วัดก็เริ่มขึ้นในเย็นวันหนึ่ง ไอ้การกับพวกไปดักรอที่ริมเจดีย์ท้ายวัด ส่วนข้าทำหน้าที่โปรยข้าวเปลือกเป็นหย่อมๆ ไก่วัดเจ้ากรรมได้แก่ตัวที่วิ่งมาจิกกิน แต่จิกไม่กี่ทีก็หมดเกลี้ยง ต้องวิ่งตามมาจิกยอมถัดไป ข้าโปรยยอมละนิดละหน่อยล่อให้มันตามมาจิก จนไกลจากกุฏิพระไปเรื่อยๆ ข้าวเปลือกยอมสุดท้ายเยอะหน่อย เพราะโปรยให้มันหลังเจดีย์ ซึ่งไอ้การดักรออยู่ อาศัยจังหวะที่มันกำลังจิกกินเพลินๆ เอาท่อนไม้ทุบหัวที่เดียว ไก่ชักกระตุกไม่ถึงอึดใจก็แน่นิ่งคาที่ ไอ้เหลิมกับไอ้ก้อน ก่อไฟต้มน้ำร้อนรอท่าอยู่นานแล้ว หิ้วปีกไก่ไปลวกน้ำร้อนถอนขน ผ่าท้องเสียบไม้ย่างไฟได้เลย เด็กวัดรุ่นข้าหัวก้าวหน้า ริอ่านกินเหล้าเมายา นั่งล้อมวงกินเหล้าแกล้มไก่ย่างข้างเจดีย์ตอนโพลเพล เรื่องกลัวผีไม่มีในพวกข้า เพราะไม่เคยมีสิ่งบอกเหตุใดทำให้ต้องกลัว ระหว่างซดเหล้าเถื่อน พวกข้าหารือกันเรื่อง ทำยังไงถึงจะล่อไก่วัดมาเชือดกินได้เรื่อยๆ โดยท่านสมภารไม่เอะใจ โดยท่านเคยกำชับว่าถ้าใครบังอาจเอาไก่วัดไปฆ่าแกงกินจะโดนขับออกจากวัด หารือกันจนตะวันชิงพลบต้องจุดเทียนไขส่องสว่างสองเล่ม ไก่อ้วนพีโดนถึงกินคนละหนุบคนละหนับจนเหลือแต่กระดูก แต่เรายังเหลืออีกบานตะเกียง ต้องเอาเครื่องในไก่มาย่างกินแกล้มเหล้า ตอนนั้นข้ายังเด็กอายุน้อยกว่าใครเพื่อน จิบเหล้าเพียวๆไป 3-4 อึกก็มึนหัวอยากจะอ้วก เลยหาข้ออ้างว่าปวดฉี่ จะไปฉี่ที่ดงไม้ลับสายตาพวกมัน ไม่ให้ใครดูถูกเอาได้ว่าแดกแค่นี้ก็รากแตก แต่เอาเข้าจริง พอไปหลบอยู่ในดงไม้กลับไม่อ้วก ไอ้ที่มึนหัวก็หายเป็นปลิดทิ้ง ยืนเอาหลังพิงต้นไม้ตัวเย็นเฉียบ สิ่งที่กำลังมองเห็นอยู่ริมดงไม้ ดูท่าจะไม่ใช่มนุษย์อย่างข้า ถึงแม้แสงจันทร์จะไม่สว่างกระไรนัก แต่ก็พอจะเห็นเงาดำตะคุ่มที่ยืนหันหน้าไปยังเจดีย์ ซึ่งไอ้การกับพวกนั่งซดเหล้าอยู่ เงานั้นมีร่างสูงชลุดผิดปกติ ส่วนหัวแทบจะเรียกับยอดไม้ ข้ายังไม่เคยพบเห็น มนุษย์หน้าไหนสูงราวกับเปรตขนาดนี้มาก่อน ถ้าผีมีจริง ไอ้เจ้านี่เห็นที่จะเป็นผีอย่างแน่นอน ข้าเองไม่เคยเจอผีหรือโดนผีหลอก แต่เห็นไอ้นี่แวบเดียวขนหัวลุกสู้ บอกตัวเองว่าผีน่ากลัวมาก ยังไม่ทันได้เห็นหน้าตาของมันชัดเจน หัวใจข้าทำท่าจะหยุดเต้นเสียให้ได้ ผีตัวสูงมันเปรตย่องกริบไปยืนแอบอยู่ข้างเจดีย์คนละฟากกับพวกไอ้การ หมูหมาไม่เคยเห่าหอนตอนพลบค่ำ คืนนี้พวกมันเริ่มตั้งวงดุริยางค์หมาหอน ต้นเสียงแว่วมาจากป่าช้าอย่างโหยหวน ตัวถัดมาก็หอนรับเสียงทอดยาววังเวงใจ และหอนรับกันเป็นทอดจนมาถึงข้างเจดีย์ซึ่งไม่มีหมาสักตัวเดียว ไอ้การกับพวกชักเอะใจ เหลียวหน้ามองซ้ายมองขวาหลอกแหลก เฮ้ย หมาเสือกหอนอะไรของมันวะไอ้เหลิม
นั่นสิพี่ หรือว่ามันเห็นผี
ปากเสียซะแล้วล่ะมึง ผีมีที่ไหนกันวะ มีแต่หมากำลังหอนอยู่หลังเจดีย์มึงลุกไปเตะมันหน่อยสิไอ้เหลิม ไอ้การบงการในฐานะเด็กวัดรุ่นอาวุโส เพราะมันยังไม่รู้เหมือนที่ข้ารู้ ฝ่ายไอ้เหลิมกลัวแข้งไอ้การเหมือนหนูกลัวแมว ลุกจากวงเหล้าวิ่งปราดไปดูที่มาของเสียงหอน ฉะนั้นใช่แต่ไม่เจอหมา ด้วยมีแต่เสียงหอนไม่มีตัวหมาหอน ไอ้เหลิมยังพบเจอร่างสูงชลูดเช่นที่ข้าเห็นเป็นคนแรก ข้าเห็นระยะห่าง ส่วนไอ้เหลิมเห็นจนไกลเพราะเป็นฝ่ายวิ่งเข้าใส่ กะว่าถ้าเจอหมาจะเตะให้ร้องเอ๋งๆทำให้ไอ้เหลิมเห็นรูปร่างหน้าตาผีอย่างชัดเจน ไอ้เหลิมเป็นอีกคนที่ไม่เชื่อว่าผีมีในโลก แต่การเจอผีในระยะประชิดแทบจะวิ่งชนผี ไม่ต้องมีใครมาสั่ง มันรีบเชื่อทันทีว่าผีมีจริงๆและตกใจพอๆกับข้า ทำยืนตัวสั่นอยู่ประเดี๋ยวหนึ่ง ก่อนจะกระโดดกลับหันหลัง โกยอ้าวผ่านความมืดไปทางกุฏิพระ ไม่ฟังเสียงทักท้วงของไอ้การ เป็นบ้าอะไรของมึงกูสั่งให้ไปเตะหมา เสือโกยแน่ไปไหนวะ
นั่นเด หรือว่ามันปวดเชแล้วลูกพี่เลยวิ่งไปที่ศาลานะ
ก็อีแค่ปวดฉี่ ยืนแอนใส่ตรงไหนก็ได้ ไอ้เหลิมระเบียบจัดถึงขั้นปวดฉี่ก็ต้องฉี่ในส้วมเชียวเหรอ ถ้างั้นก็เป็นหน้าที่ของมึงไอ้ก้อน รีบไปเตะหมาเดี๋ยวนี้กูรำคาญเสียงหอน
ได้เลยลูกพี่กันจัดไป
ไอ้ก้อนซดเหล้าค่อนข้างเยอะเลือดฉีดแรงใจกล้าหาญ ไม่เฉลียวใจคิดสักนิดว่า ไอ้เหลิมโกยแนบด้วยเหตุผลกลใด เลยเดินอาดอาดไปเจอผียืนรออยู่ เสียงหอนดังมาจากผีทำอุบายหล่อให้ฝ่ายคนเดินไปหา สมกับคำว่าผีหลอก ผลลัพธ์ก็คือไอ้ก้อนแหกปากร้องไม่เป็นภาษามนุษย์แล้วใส่เกียร์หมาโกยหายไปกับความมืดเช่นเดียวกับไอ้เหลิม ส่วนข้าฉวยโอกาสที่ไอ้การลุกไปดูเองแก้สงสัย และผีกำลังพุ่งความสนใจอยู่ที่มัน ข้ารีบย่องกริบย้อนกลับไปทางกุฏิพระแบบหลังเย็นไปตลอดทาง ยังไม่ทันถึงเขตกุฏิ มีเสียงไอ้การแหกปากร้องเสียงหลง ตามมาด้วยเสียงวิ่งตุบตับแบบไม่กลัวท่านสมภารได้ยินจนพาตัวเองหายไปทางกุฏิพระก่อนข้าเสียอีก อันที่จริงถ้าเรื่องจบลงแค่นี้คงจะดีหาน้อยไม่ ลำพังพบเจอผีตัวเป็นๆก็ตกใจสาหัสอยู่แล้ว แต่ความที่ไอ้การกลัวจนสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เผลอหิ้วขวดเหล้าและน่องไก่ติดมือมาด้วยทำให้ท่านสมภารเห็นเป็นพิรุธร้องเรียกผู้ข้าไปซักถามเอาความจริง เมื่อรู้ว่าเด็กวัดแอบไปกินไก่วัดจนโดนผีหลอก ข้ากับพวกเลยโดนเฆี่ยนคนละครึ่งโหล เพราะสมภารสมัยข้าเป็นเด็กวัด มีสิทธิ์ขาดทำโทษใครก็ได้ที่ทำผิดกฎของทางวัด ไม่จำเป็นต้องขอความเห็นจากผู้ปกครองเด็ก ความลับที่ข้าได้รู้ในภายหลังก็คือ ท่านสมภารซึ่งมากด้วยตบะเดชะเข้มขลัง เคยทำข้อตกลงกับผีในป่าช้า ทำนองว่าผีอยู่ส่วนผีคนอยู่ส่วนคน แต่ละฝ่ายต้องรักษากฎระเบียบของตนเองอย่างเคร่งครัด เปิ้นข้ากับเพื่อนละเมิดกฎหลายข้อ เช่นฆ่าสัตว์และกินเหล้าเป็นต้น ผีถือว่าฝ่ายคนไม่รักษากฎระเบียบ มีสิทธิ์เล่นงานคนได้ตามความเหมาะสม ประการสำคัญผีมีจำนวนมากมายนับไม่ถ้วน ท่านสมภารต้องทำพิธีกรรมหลายอย่างถึงจะเอาอยู่ คืนนั้นผีจึงมาอาละวาดตอนกลางดึก ปรากฏร่างหลอกหลอน อยู่รอบกุฏิที่ไอ้การพักอยู่กับหลวงพ่อ ไอ้การต้องเพ่นมานอนกับข้าที่ใต้ถุนกุฏิกับหลวงตา ผีก็ตามมาอาละวาดไม่ยอมเลิก ร้อนถึงท่านสมภารที่เป็นพระดีพระขลัง ต้องนำสี่เด็กวัดไอ้การไอ้เหลิมไอ้ก้อนและข้าไปนั่งสวดมนต์ในโบสถ์คืนยันรุ่ง ระหว่างสวดต้องเอาด้ายสายสิญจน์คล้องคอผู้ข้าคนละเส้น ถึงกระนั้น ก็ยังแว่วได้ยินเสียงลึกลับเดินไปไปมามารอบตัวโบสถ์ยันรุ่งสาง ถึงได้เงียบไป หลังจากนั้น ท่านจะไปตกลงอะไรกับผีก็ไม่รู้ ผียุติการหลอกหลอนด้วยดี ส่วนข้ากับเพื่อนเสียขวัญอย่างหนัก ถึงกับล้มป่วยนอนจับไข้หลายวัน หายฟื้นคืนดีเป็นปกติแล้ว ยอมรับกับใจตัวเองว่าผีมีจริง และบทผีจะเฮี้ยนขึ้นมา ฝ่ายมนุษย์อาจตกใจจนจับไข้หัวโกรน เรื่องผีที่ข้าเคยเจอตอนเป็นเด็กวัดก็มีเพียงเท่านี้